ร้องสักหนึ่งฮุกแล้วกัน หมอลำใช่ไหม อ่ะป๋าเมียมาเลย
ไม่สิลองได้บ่เด้
ถ้าป๋าเมียมาเลยร้องได้นะ
เอาไหมเอาไหม
บ่มีเงินพอบาท อ่ะ ถ้าร้องได้ ถ้าร้องป๋าเมียมาเลยได้
ป๋าเมีย ป๋าเมียป๋าเมีย ว่าไงวะ
เอาไปเลยหนึ่งพันบาทไปแล้วกับบิวซี่
ป๋าเมีย
เฮ้ยหนึ่งร้อยบาทมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยไอ้ใจวะใจวะใจเจ้ารอมองว่ามันเฉยมาคบซ้อนมันบอดีไอ้เอ้ย นี่ป๋าเมียมีมาเลย อย่าอย่า ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่าไปป๋าเมียมา
เอาเงินมาร้อยหนึ่งเมื่อกี้เขาให้ไปหน่อยเอามานี่เลยเอาคืนไป
ลองได้อยู่ดิลองได้อยู่ดิ
เอาไปคืนเขาเถอะ เอาไปคืนแล้ว
ไปไป
ไม่ต้องห่วงครับ
ไป น้ำชามีอะไรจะบอกป๋า
เอาน้ำน้ำน้ำชาว่าไงครับ
สู้ๆนะสันติเพื่อนรัก
คือเขาเป็นเพื่อนกันครับ ระหว่างอยู่บนรถตู้เห็นเขาถ่ายคลิปลงใน ในกลุ่มว่าเขาแต่งหน้าให้กันหรือว่าเขาดูแลกันอย่างดีเลย <laughs> อันนี้ก็งงเหมือนกัน ดูแลเพื่อนหน่อยนะตอนนี้เพื่อนป๋าเมียไม่ไหวแล้ว
ขอคืนได้ไหมครับเนี่ย
เอาถ้างั้นถ้างั้นเธอมานี่มา
ขอคืนได้ไหมตังร้อยหนึ่งนะ
ฮะ
ขอคืนได้ไหม ตังร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ร้องไม่ได้นะ
<laughs> ร้องได้อยู่นิดนึง
อ่ะถ้าถ้าร้องใหม่
เดี๋ยว
เอา
เปิดเนื้อก่อน
เอาแป๊บนึง เอ้ย น้าปอง น้าปองมาร้องเป็นดูโอป๋าเมียได้เปล่า เอาน้าปองโอ้ย อะไร พี่ปองมา มามาร้องป๋าเมีย ร้องไม่เป็นเขาเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบ เออ เอา ถ้าร้องเอา
มันสูง
มาสัญญากันก่อนมา ลองมาสัญญากันก่อนไหม ถ้าสมมติร้องอีกหนึ่งรอบไม่ได้จ่ายมาสี่ร้อย
เนี่ยได้ได้ได้ ป๋าเมียมาเลย <laughs> เอาแม่ทันที ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยไอ้ใจบ่ใจบ่รับรับล่อล่อน้องละว่ามันเฉยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ๋ยเป่าไปป๋าเมียมา
โอเค สองร้อยบาท โอเคไหมเออเสียงปรบมือให้กับป๋าสันหน่อยครับ ลอยอ่องล่องนี่คนนี้กินเต็มครับ ฮะ เอาเป็น featuring กันแล้วกัน ลองได้ปะ เต้ยมาลอยอ่องล่อง ไอ้เต้ยมา
สุดท้ายก็ไม่รอด
มามา ร้องคู่กันกับ
สุดท้ายก็ต้องโดนอยู่ดี
ร้องคู่กันกับพี่เอกมา เอาพี่อันได้ไหม โอ้โหเละ
ไม่เป็นไรครับซ้อมซ้อมร้องเพลงด้วยกันบนรถเป็นปีหนึ่งแล้ว
อ่าปีหนึ่งแล้วฟังลอยลอยอ่องลองไปกี่รอบ
ครับ ฟังประมาณ น่าจะ ถ้าถ้าเพลงมันร้อยร้อยล้านวิวผมกับพี่อั๋นน่าจะห้าห้าสิบล้านวิว
โอ้ อ่า ถ้าพูดแบบนี้แล้ว เนื้อแม่นแน่นอน
อีกห้าสิบล้านวิวน่าจะเป็นของพี่บอล
อ๋อเป็นของพวกเราทั้งหมดใช่ไหมครับหนึ่งร้อยล้านวิว
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะ
แต่ก็จำร้องไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ
เอา เดี๋ยวต้องลองร้องดู sample ดู เสียงปรบมือดังๆให้กับ น้องเตย
ได้พ้อกันแล้วแท้แท้ แค่สิดูแล ศาสตร์นี้บ่แม่นอาย เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งหัวใจ
นี่จนตาย
ตาย
ยังเป็นเจ้าเท่านั้น
เจ้าเท่านั้น
ให้เจ้าลอยอ่องลองเคียงกันลงส่อง กับเขาอยู่เทิงสวรรค์ มาวัดที่เจ้าอยาก
ผ่านได้พ่อได้ฝัน ก็ดีใจหลาย
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา
จื้อเอาคักคักเด้อใจ
แม่นสิยังฮักเขา
คือเก่า
ต้องถอย
ออกมา
ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น ก็ต้องถอยสมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจ ฮอดเขา
ขอขอประทานโทษครับพอดีเป็นเขมรครับร้อง
เป็นเคอร์เมเคอร์เมอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่ทีแรกทีแรกมันมันก็มันก็เหมือนงานโฟกอยู่หรอก
ครับ อ่ะ
หลังๆมาเหมือนงานสังสรรค์ปีใหม่แถวบ้านผมเลย
เออเหมือนพี่มาเต้นอยู่หน้าห้างเลยเมื่อกี้
ใช่จริง
เหลือเหลือเหลือใครครับ
เหลือเหลืออีกคนหนึ่งนะเหลือเหลือเหลือซาวเหลือซาวนะเหลือซาว
อันนี้คือช่วงโชว์ความสามารถเหรอครับเนี่ย
เอ้ยอันนี้คือเวที Got Talent นะครับ
เอาไปที่ Got Talent ยินดีต้อนรับสู่ผู้ประกวดทุกท่านครับผม อันเนี้ยนะน้องนาวินมานี่นะ น้องนาวินน้องนาวินมา เหมือนไหม เหมือนอะไร เหมือนน้องนาวินไหมเคยเคยดูไหมเคยปะ นี่ไงมาแล้ว อันนี้คือคุมซาว
เช็คเช็ค one two two hey hey
เหมือนปะ
เดี๋ยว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 
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเช็ควัดทูตแต่ละแต่ให้เพิ่นฟังก่อน
มือนี่น้องหน้าวินกะมา
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติด อะไร
คุณผ่าน ดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาปรับไมค์ให้มันคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้คนอื่นไม่เห็นปรับเลย
ตัวนี้ตัวนี้ขี้โกงตัวนี้ขี้โกง
เอาตัวนี้มันเอาไมค์มันขึ้นนะเนี่ย
เอา iPad ขึ้นมาปรับไมค์ตัวเองด้วย
เออ อ่ะ
ดูดูเพียง ที่ไหนเนี่ย
คุณ
คุณผ่านมา ให้ รักแล้วคุณก็ไป โลกสดใส